สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็มา มาเกษตรพี่น้อง มาซื้อ ข้อมูลไปแส่ลำมันเนาะ ไป เกิดจังหวัดเพชรบูรณ์ เมือง เออ เอ้ยทางโค้งงานรถเนาะ โอ้อันตรายเลยจ้า เอาไปซื้อโอนมาซื้อยาผ่าเนาะ แต่เรามา ว่า มารับแอปเลย ลูกเดียว มาที่ว่า ว่าสีสันเลยว่าเหมือน เรา เฮ้ย ไปมาซื้อ มาซื้อ ตัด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  เอาอะไร อุ้ยใส่เนาะ โอ้ใจเย็น มาก ถนนหนทางบ้านเฮาบ้านนอกก็มีทางดำ เอาแล้วบ้านนอกทางแดงเนาะโอเค มา ไปคนเดียวเลยจ้า คนเกษตรขายของที่ภาค เนาะ มันเป็นคนไทยเนาะเว้ยเป็นคนลาว ครอบครัวน่ะคนไทยเลยล่ะคนไทยคนลาวจ้า ขายเครื่องขายของ ขายดีดี เกษตรน่ะมีวันเดียวนี่แหละ เราคนไทยมันอยู่เนาะ นี่ป้ายทะเบียน แล้ว ขี่รถมือเดียวเนาะ ฮอดได้พี่น้องนี่ป้ายเรือ นิวเกษตรสุขใส สุข สุข สุขสุข สุขใสสุขใส อ้าวขายยังเนาะ เต็มรถเต็มรางแท้ขนมข้าวต้มจะไปทางใดนี่ ฮะ <laughs> เออ ฮอดแล้ว มีอีมูนอยู่บ่ว่ามูนมีบ่
ฮอร์โมนนี้
เออ
เอาไว้เพื่อเราเป็นแค่นี้ครับ
คนไทยเจ้าของเพิ่นพี่น้อง ฮะ เออเจ้าคอยว่าโทรศัพท์ โอ้โห ฮอดแล้วเครื่องขายมันก็เต็มเพียบเลยอันนี้นะถังหยังบ่นี่เลี้ยวเลี้ยวถังหยังอันนี้นะ
กากน้ำตาล
ฮะ
กากน้ำตาล
เอาคือว่าแนวนั้น
เจ้าชักบอกเขาเอิ้นน้ำเศษของโรงงานน้ำตาลนี่แหละมา
เอามาเฮ็ดหยัง
เขาเอิ้น เอาไปผสม หดให้เพื่องให้งูกิน
โอ
เจ้าดม้มันเป็นน้ำอ้อยเดี๋ยวเจ้าดม
เออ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 แล้วงัวอ้วนงัวหยังบ่
เออมันหวานมันหอมเนาะ
โอ้เบิ่งสิดมเบิ่ง
ดมบ่
โอ้
แล้วก็ไปเห็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังมันนี่
มีคนมาซื้อหลายอยู่บ่
โอ้มื้อเช้ามันก็มา
โอ้บ่แล้วเฮาบ่ค่อยมาเด้
แม่นะ
บ่ฮู้
แม่แล้วมันเกิดเขาก็บ่ฮู้
อืม
พวกเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวแบบ
โอ้
งูสอบงูแซ่
อืม แล้วเจ้าของร้านน่ะเป็นคนไทยแต่ว่า
ตักเสร็จ
เออ
เอาฮอร์โมนบ้า
โดย
อ่า
อีมูน แล้วก็ยาขาปวก
เอาเอาฮอร์โมนตัวไหน
แล้วยาขาปวกนำเด้อเฮีย
มี มีทั้งนั้นแหละทีนี้มี
โดย
ถ้าที่นี่ไม่มีเจ้าก็ต้องไปหาที่อื่นแล้วบอกไปเลย
โอ้นั่นแหละจังหวะ จังริ้วมาน่ะ
มาที่บ้านได้คือคนมา
โอ้ยใกล้ๆนี่แหละมาเรื่อยๆอยู่
มาบ่ได้แวะ
มาดูอยู่ได้
มาบ่ได้แวะ
เด้อเด้อ
แม่น
ตัวนี้ร้อยเดียว
โดยซื้อแล้วมื้อนั้นร้อยหนึ่ง เมื่อสี่ได้ผลดี
<laughs>
แล้วเขาเอาอะไรอ่ะ
ฮอร์โมน
สีดหยังอะไรนะ
สิมัน
จะเอาฮอร์โมนแบบนี้เปล่า
จะไปส่งสายขนมน่ะคือเต็มรถน่ะ
ขนมนะโอนวันโอนวันมา
จะเอาฮอร์โมนแบบนี้หรือเอาแบบนี้
โอ้ เออเอาอีม้วนแบบนั้นแหละทงเท่าไหร่
แบบนี้หรือแบบนี้
ตัวสีเขียว
แบบใดดีแบบใดดี
เจ้าจิไปสิหยัง
ตอนนี้มันก็ดีกว่า
เฮาสิไปแส่ลำมันแบบใดดี
เอ้า
โอ้แช่ละมันอ่ะตัวนี้
แซ่น้ำมันพูนตัวนั้นเออมันคนละเรื่อง
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวใด
อันที่
อืม
แซ่พวก
พวกแซ่
บำรุงขยาย
โอ
นี่ดิ
ฮะ
เลือกเอานี่เจ็ดสิบบาทนี่ร้อยบาท
้ โอ
แบบยาคาปลูกน้ำมันลุง
้ ตัวใดดีตัวใดดี
ไอ้ตัวตัวไหนก็เหมือนกันแหละอัน
เออ
ต้น
นี้อันนี้แช่ครึ่งชั่วโมงอันนี้แช่สามชั่วโมง
อืม
โอ้
เอายาคาปลูก
เจ้าก็ต้องเอาโต๊ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เออเจ้าไวแซ่ทั้งคู่
หากมาจากสีลายเนาะ
เออเพราะว่าช่วงมาแซ่น่ะ
โอ้
เดี๋ยวนี้เอานี่ยากันปลวกเอาตัวนี้
ข่อยก็มาเอาน้ำเพิ่นนี่
เออ
นี่ยากันปลวกนี่ถ้าเกิดมันหนีไม่ทันห้านาทีมันตายหมดเลย
โอ้
ไม่อันตรายด้วย
อันซองเท่าไหร่นี่
ซองละยี่สิบบาท
เอามาหาจักหาซอง
ไปผสมกับนั่นน่ะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ร้อย
แซ่ ต่อ
อืม
หนึ่ง
น้ำ
เอาตัวนี้นี่เป็นสองร้อย
แล้วก็อีม้วนน้ำเองเนี่ยค่ะ
แต่กี้มันข่อยน่ะสิว่าสิฟังเนาะมันสิทิ้งอย่ามาแล้วเพิ่นนอนพักผ่อนเหลือแต่ลูกสาวเพิ่นบอก
มันเป็นอะไร
เออมาขายให้เอ้าพ่อใหญ่เพิ่นเอาตัวไหนวะอ่า
โอ้ เออ
ผมจะบำบำรุงว่ะ
เออ
บำรุงนี่นี่นะล่ะนี่นี่นี่
เราหา เออเลยจัดเอาตัวนี้ให้
ทั้งแถวเลยนั่นน่ะเรียกบำรุงทั้งหมด
โอ้แม่นเบิดเลย
มาจากนั้นซะกัน
ทั้งหมดกับทั้งแถวเลยหลายยี่ห้อหลายตา
ทั้งแถวเลยพู แม่นเบิดยาบำรุงเพิ่น
เราเป็น
ยาบำรุงแบบนี้
ทิปทิป
แบบนี้แหละ
โอ้
เออ
มีหลายกาหลาย
โอ
นี่ลักษณะ
ยี่ห้อ้ เอาตัวไหน
ตัวซองนี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ใส่
เออมาจัดจัดไหน
ลองตัวไหน
นี่นี่เอาตัวซองนี่
จะว่าแบบซองดีบ่จัก เบิ่งดูค่ะ
เลย
บอมซ้ำซ้ำมันจะ
ตัวนี้มันยาคุมมันยาฆ่า
ยาขาไม่ขามัน
แม่นบ่
มันนะไอ้ยา
โอ
ประเภท
ในยานะ
้
แช่ลำมัน
ฆ่ายาคุม
ตัวนี้เนาะ
มันเป็น
ยา
ใส่เบิดขวดเลยบ่
แช่ทอนมันใส่กัน
แปดร้อยบาทไหนไม่
มัน
ใส่
ได้ถูก
มีน้ำ
เบิดบ่
เลย
เออนั่นแหละจังหวะถามมึงซะก่อนเนาะ
ต่อต่อต่อน้ำ
เออนี่
เออ
แปดสิบลิตร
ถ้าโน่นสี่ร้อยแปดสิบบาท
โอ้
เพราะว่าเจ้าแช่เด้
เอาใส่เป็นถังเลย
นี่ตัวนี้ของไทยแท้
เออใส่ถังอะไรไปแปดสิบลิตรถังเคี้ยวมันก็สอง
ๆนี่นี่
เออ
ร้อยลิตร
ตัวนี้ก็ยาฆ่ายาคุม
เออทางเขียวนั่นแหละ
เจ้าก็เอาเครื่องนึ่ง
อันนี้ร้อยเดียว
เออเออเออ
เลย
เมื่อจะสิเทออก
มาซีดเลยได้ผลแล้ว
เครื่องเออเครื่องนึ่งของน้ำ อัน
ได้ผลแล้ว
อืม
ในกระพุ้ยเครื่องเครื่องกระพุ้ย
รู้แล้ว
เออเออ
เออรู้แล้ว
ใส่
ไวนะ
ซีดเลยมันก็
ต่อนี่
ไอ้ตัวเขียวตัว
เออ
อืม
เขียวหมด
เออใบก็เขียวขึ้นเลยตัว
อืม
มัน
ถ้าเจ้า
ลำใหญ่เขา
จะ
อยากแช่
ว่า
ไว
มัน
จุมึงเอาไปหยังมาซีดโอ้ยคอยไปหาพ่อใหญ่ไทย
สูตรน้ำเครื่องนึ่ง เวลา เจ้าใส่แล้วมันเอามัน
อืม
เด้อว่ะ
ลำมันใส่มันก็ยื่นขึ้นมาพอดีอยากเห็นแหละมันละว่า
โอ้
จับให้ไปซีดก็เออมาก็
เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
อืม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 อันนี้เท่าไรก็ระวังนะ
เขาสีมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
มันจะน้อยก็ยังใจ
นี่เนี่ยถามว่าดีดีไม่ดี
เออเออแล้วเอาอีมูนทงมาให้เอานำอีกทง
ไม่ต้องคุย
เออเออ
จักสองทง
ไม่ไม่อยากคุยราคา
เออแม่นแม่น
ของจริงไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ของปลอม
ของจริงเพิ่นว่าพี่น้อง
เรียนมาโดยตรงไม่ต้องห่วง
เออ
ว่าฉะนั้นนี่ซีดระเบิดหัวดิ
ระเบิดหัวก็นี่ไง
เลยถามมึงก่อน
ใบโพ
โอ้มีคนระเบิดหัวเนาะ
นี่ไงร้อยห้าสิบบาท
เออมีแล้ว
ระเบิดหัวน่ะมีอีกบ่
เออ
บัตรจะปลูกแล้วมันขึ้น
โอ
ตัวนี้
มาเป็นใบเลยจะมันก็สี
้
ทำให้หัวใหญ่
ดเอาลง มันบึกมันบึก
ซื้อในได้นี่นะ
เท่าไรนี่
ร้อยห้าสิบบาทเอง
มันบึก
เออเดี๋ยวมาแล้วมา
เออ
ไม่แพงอีก
เอา นี่สวนผมอยู่ใกล้ๆนี่
จักหน่อยสิมาเอานำให้มันป่งก่อน
บัตรนี่แล้วใบมันปุ่งเป็น
เออเออ
เดี๋ยวมาถามมึงก่อน
พุ่มเลย
อืม
นี่
แบบสีให้ลงหูลงมา
ปุ๋ยว่าใหญ่ใส่ปีนี้เท่าไหร่
แปดร้อย
แปดร้อยเป็นว่า
เออขึ้นเนาะ
ปีนี้แปดร้อย
ปีแล้วเนี่ยหกร้อย
เออ
ปีแล้วหกร้อย
ลุงมาจัดให้เขา
เออ
ปีนี้แปดร้อย
อีกลุง
แปดร้อย
เอาเอา
กอง
ปุ๋ยสูตร
ฮอร์โมนฮอร์โมน
ละหนึ่ง
ที่หาห้องห้องพัน
มานะ
พัน
หก
เอา
หก
ตะกี้ข่อยซื้อพันเดียว
หัวบนทงนำ
ฮอร์โมน
พันหกเขาว่าบา
เออพันหกแล้ว
จะตายตัวพันแปดเดี๋ยวนี้
นี่ข่อยมาซื้อเมื่อก่อน
สองบาท
เอาสองธง
นะแฟนบอกคือเมียบอกคือลูกสาว
สอง
เอาตัวไหนเอาตัวหอ
นี่ บอกว่าไง เมียคือลูกสาว
เมียเนี่ยลูกสาว
เออเมียแหละนี่อันจัดให้ข่อย
บอกว่าลูกสาว
ลูกสาวบ่
โอ้
นั่นแหละจังว่าห้อยว่ะคนเราเอาตัวนี้ให้ข่อยดิ
เมียเนี่ยลูกสาว
ไล่รถของข่อยนะ
เออข่อยจังว่าเมื่อซีดโอ้ยงามว่ะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันธรรมดาตัวนี้มันดีกว่าเยอะ
โอ
เออ้
ตัวนี้ดีกว่าบ่
เจ้าคือมาเอาตัวนี้แหละอะไรนี่เอานี่คือของข่อยนี่ร้อยบาท
เออเกรดดีกว่าเยอะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นี่ต้อง
เอา
เท่านั้น
พวกโน้นดีกว่านี้อีกนี่จะบอก
อืม
อ้าว
แล้วแล้วแต่ผู้มา
ให้รู้นี่ มันมีมันหลายเกรด
ข่อยมาซีดเห็นผลแล้วอันนี้ข่อยมาซีดหัวมูล
อย่าเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละ
ต่อน้ำจากลิตรนี่
ธรรมดาอันนี้ข่อยมาเอาน้ำเพิ่นนี่
เนี่ย
บวกน้ำซาวลิตร
เมื่อนั้น
โอ
เนี่ยตัวนี้เด้อความ
้
บ่วงสมมติทั้งหมดนี่
เขียวความงามมันเนี่ย
แปดสิบลิตร
มื้อหนึ่งอ่ะถ้า
อันนี้แปดสิบลิตร
เออแปดสิบลิตรพอดีเครื่อง
สมมุติว่าฉีด
ต่อต่อนี่หนึ่งซองบ่
คุยเนาะ
ใส่บดเลย
ยืดประมาณ
อ๋อ
โอ
ห้าถึง
ถ้า
้
สิบเซนแต่ละแต่ละคืน
ถ้าถ้าทำทีเดียวแปดสิบลิตรใส่บดเลยแต่
เออใส่หมดแปด
เออ
ถ้าอย่างละหนึ่ง
สิบลิตร
แต่ถ้าแพงนะแปด
แบบเรานี่
ล้ำ
เออ
ร้อย
บ่
สมมติว่าต่อต่อทั้งอันนี้
เออ
ล้ำบ่ตัวใบนี่
นี่ต้องต้องบ่วงอันนี้ครับ
นะ
เออเออ
อันนี้
ลำตัวใบ
อืม
ถ้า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 น้ำละแค่
อันนี้เจ้าแซ่ได้เจ้าแซ่คือว่า
อื
น้ำไหลแล้วทีเดียว
ว่าใส่
ม
ใส่
เลย
แปดร้อยเหมือนกัน
เครื่องกับผู้วิ่งเด้คือว่า
โดยโดยโดย
เนี่ยดี
บำ
สิใส่เบิดเลยเนาะ
ดีที่สุด
บำป้งแล้วนี่
พูดกันอย่างนี้ดีกว่าไอ้ที่
ผสมอันนี้ซี
โดย
ว่าเขาขายครับ
อ่ามันบอกดอกจำนวน
อันนี้ผสมน้ำฉีดหรือจะไปโรยๆก็ได้
ก็ที่โฆษณาโฆษณา
โดยโดย
ซีดนั่นแหละอืมกินทางใบ
เขามาแข่งกับตัวนี้ได้เลย และบอกดีกว่าเยอะเลย
เออ
แต่ถ้าอยากคักก็ต้องเอาปุ๋ยเกล็ดมันดีสุด
แล้วก็ปลอดสารพิษอีก
<sighs> สิมาเอาใหม่สิมาอีกรอบหนึ่ง
ปลอดสารพิษอีก
ฉีดบำรุงต้นบำรุง
โดย
อ่ะเด็กเลย
หมากบำรุงใบเกล็ด
เจ้าบ่ซื้อก็ยาอันนี้ฮะ
มันบ่มันบ่ดีบ่
โอ้ก็บ่แม่นบ่ดีก็ดีอยู่แต่มันสู้ตัวนี้บ่
เดี๋ยว ร้อยลืม เอาตัว
ฮ
ได้ขอยไปซีด
นี้
านเคยซีดเลย
แล้วนี่ เอาขอยซีดแล้วแล้วจนหมู่
บ่เฮา
รับรองว่าดีกว่า
ถามข่อยเอา
เออเออเออ
ตัวนี้
มันข่อยเนาะพอ
เออนี่พูด
เฮายัง
ไปแจ๊
อย่างนี้แหละ
บ่ได้พอซีดเฮาสิไปแส่ซื่อ
ไอ้นี่มันสี่สิบบาทไอ้
ข้างน้องเราเขียนนั่นน่ะ
ปลูกพวกทำก็
นี่มันนั่นมันร้อยหนึ่ง
ๆโดย
แซ่เจ้าบ่ต้องแซ่ดอกอันนี้หั่น
ถั่วพวกอะไรเงี้ย หน้านี่อันเนี้ย
โดย
มันทั่วที่อะนะมันทั่ว
ฉีดได้บำรุงได้แต่ถ้ามันจะไปบำรุงมันตุงมันต้น
โอ้ บ่ได้
ได้แต่ใบ
มันสู้ไม่ได้
โอ
ได้แต่ใบไม่มีหมาก
ถ้ามั้นต้นนะตัวนี้
เอามันต้นก็
เอาเอาเอา
ประเภท
เนี่ยฉีดตัวนี้ก็
เบิ่งเบิ่ง
หัวหมาก
นี่นี่ข่อยเอาน้ำเพิ่นไปซีดนี่กับ
พอแล้วตัวนี้เหลือเฟือ
เอออัน
ตัวนี้นี่
เนี่ยไม่แพงเงินด้วย
นี้ก็โอเคแต่ต้นกับใบ
โอ
เดี๋ยวข่อยซี้ดตัวนี้แล้วข่อยจะมาเอาตัวนี้ไปซีด
แล้วจะมาตัว
เออ
ไปแล้ว
นี้ฉีดบหัว
เลย
โดยโดยมันป่งใบก่อน
อันนี้บำรุงใบแล้วก็สิลงหัว
เออตัวนี้ไว้
เออ
บาน
บำรุงหัว
แม่น
โดย
แบบแบบให้หัว
กันถ้าเฮาให้มันงามหลายมันก็บ่มีหัวบาดนี่
เออมันก็เลี้ยงแต่
โดย
อ่ามันก็จะลำ
ใบกระลำมันนั่นแหละ
แม่น
เออแต่ล้ำแต่ใบ
แต่ใบนะสาวบ่ซีดตัวนี้
เออใช่ใช่ใช่
แม่
ได้เลี้ยงแต่ลำแต่ใบ
อย่าลืมนะไปเห็นใบงามใบงามหัวไม่มีนะ
โอ้ ยหัวบ่มีพี่
โดย
แล้วเรา
ลำ
บอก
ขาย
ของละสิพันข่อยซื้อ
โดยโดย
เราขายหัวมัน
ไปลำซำนี้
นี่เรื่อง
นะนะ
เนาะ
จริงแหละ
เราไม่ได้ขายใบ
เออ
หัวมันเท่าๆประมือ
เด้
บ่ว่า
นี่
ปลูก
ดอก
ปลูกกระท่อม
เออคันลำ
เออ
ขาย
ซำนี้ผัดหัว
เออ
ปลูก
ผัดซำ
เราถูก
กระท่อม
แขนนี่
ก็ทำขายอ่ะค่อยเอา
ขาย
เออ
นี่ไปซื้อ
เออเอาอันนี้ไปซีด
โอ้
กระท่อมเขาขายใบ
เออ
โอ
เออก็ได้ก็
แม่น
้
เอาใบ
เห็นมาใบกระท่อมเขา
อันนี้เรา
แม่น
ขายใบ
เอามันแล้วก็เอา
แม่นแม่น
ที่กระท่อมน่ะดี
หัว
เออเขาอยากได้ใบ
เออที่กระท่อม
เดี๋ยวนี้เขาซีดปลูกกระท่อมเป็น
เออปลูกกระท่อมนะเอาใบ
เออ
เป็นบริษัทเลย
หรือเราปลูกมัน
ถ้าเพื่อเพลไหนต้องการใบแล้วก็เอาตัวนั้น
เออแล้วไหนที่เขา
โดย
แต่ต้องการมากการ
ต้องการหมากเราก็ต้องเอาหมากเนี่ยอันเนี้ย
หัวเอาตัวนี้
เออหัวมากเออ
บำรุง เนี่ยบำรุงหน่วยมีให้มันแป้งลงมีน้ำหนักมีน้ำหนัก
ไอ้นี่มันอย่างเดียวเด้ออย่างอื่นไม่
โอ
เพิ่มขึ้นหัวให้ญ่อย่างงี้
ได้เด้ออย่างอื่นไม่ค่อยดี
เออ
โดยโดย
ซีดมักถั่วดินก็ได้เพราะว่ามันลงหัวคือกัน
ตัว มันดีที่สุด
อื
ถั่วดินมันเป็นอยู่
ม
ถ้ามีแต่เจ้าสิใส่แต่นั่นนี่ตัวเดียวบ่ได้นะเจ้าต้องมาใส่ตัวนี้นำ
พื้น เออเขาก็เบิ่งเป็นระยะระยะเด้
บาดนี้เออเฮาเบิ่งมันเฮาก็
อ
อืม
ประมาณเพียงนี้นะแม่นบ่เฮาต้องซีดตัวนี้
โดย หลายไปได้ของเฮาน่ะ
เจ้าสองร้อยแปดสิบบาทรวมนี่นะถ้าถ้าเอาปุ๋ยเกตก็สามร้อยบาท
เออ
ปุ๋ยเกตตัวใด
ปุ๋ยเกตถุงละร้อยบาท
เดี๋ยวแบบของเราหัน
บ่บ่
นี่
เออเราจะเอาตัวนี้ก่อน
ยังบ่เอา
อ่าตัวนี้ก็นะ
เออ
เออ
ตัวนี้ก็สองร้อยบาทแล้วก็อันนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาทน่ะหลายปานใดยี่สิบห้าพันบ่
แปดสิบบาทสามสิบสามพัน
สามสิบสามบ่
เออนั่นนั่นไหนก็
เดี๋ยวนี้เงินนะสี่สิบกว่าแล้วเด้อ
นี่นี่นี่อาส่งกลับ
เออสี่สิบกว่าพันแล้วเงินบาทนั่นอยู่
สี่สิบสามห้าเงิน
แมนแมน
เออ
แม่นแม่น
เมื่อวานเนี่ยไปแลกมาเมื่อวานเนี่ยไม่มีร้านไม่มีแรกแรกเลยติดหมดเลย ไปไป
อืมอืมอืม
เวลาเขาปลูกมันก็ประมาณสองมื้อสามมื้อมันก็เห็นแล้วหามันน่ะ
โอ้
เจ้าก็เข้าใจอันอันนี้มันก็บำรุง
โดยโดย
มันเป็นใบแล้ว
โดย
อันนี้เขาเอิ้น
ต้องไปสีดบ่
เออแต่เจ้าอยากแซ่ก็ก็ได้
อืม โดย
แต่เขาใช้ยามันบ่ถูกวิธีมันก็บ่ได้แล้ว
โดยโดย
เจ้เอ้ย เห็นว่ายายายาบำรุงใบไปหาบำรุงรากมันก็บ่ได้
แม่นแม่นโอ
เพราะว่าเขาเร่งรากเขายามันออกติดเด้
้ยมีแต่แส่อันนี้ตลอดเฮาบ่จัก้
โอ เจ้าผู้มักลิ้นอันนี้น่าจะค้นคว้าในนี่จะเข้าใจกว่า
บ่ฮู้ นั่นแหละยังว่า
ในโทรศัพท์นะ
โอ้ยเจ้าว่าไผเดี๋ยวนี้เจ้าว่าคนอื่นคนไกลบ่เฮานี่
เออจะว่าผู้ใดจะว่านะจะว่าเว้าสู่กันฟังนั่น
ฮะ ฮ่าฮ่า ฮิ
เลยเนาะกะยาแล้วเนาะ
วพี่น้อง มาเจอขายขนมอีกแล้วเนาะ
เออ เจอขายขนมปังอีกแล้ว
อะยังคือสิถือไปคือบ่มาจังซื้ออะไรนะ
ฮะ หมดแล้วพวกเฮาโหเมื่อคนเดี
ระยะ
จะปลูกไก่บ่มันนะปลูกแค่ใด
เออน้องนกเขียนเออแม่น
อ่ะ
อยู่น้อง
เอาให้เฮาได้ทงหนึ่ง
เออ มามาซื้อคือบ่เอาอันนั้นไปเส
เฮาบ่จักเฮายังบ่ได้สีด
เอาหัวหัวมูลไปเส
เฮาบ่จัก
เจ้า เจ้าจะแซ่หัวหัวมูลนะ
เออ
จะเอาหมูหยองบอกคือน้ำเนย
หมูหยองหรือนมเนยแล้วตัวใดแซ่บซะ
น้ำเนยนี่มันก็เออยิงตามผู้มักอันนี้
แล้วแต่ผู้มัก
อืม
ผู้มักหมูยองกะแซ่บ
มันมีหมูหยองที่เผา
โอ้
ตัวนี้เอามา
เอาเอาตัวนั้นแหละเออ
อ่าบ่พอบ่
ให้ขายดีแล้วเนาะ
เอาก็ว่ามักหมูยอง
บ่ได้บ่มานี่เด้อมันเฮานั่น มันบ่เพียงในนี่นะกะแลกกะแลจะบ่ขึ้นจักเทื่อแล้วเฮามาเอาตัวนี้ไปสิ
ว่าอลีติ โอ
เนี่ย้นี่อันนี้ไกลออกน้องนกเขียนไปนั่นเด้ออกไปทางน้ำมะเขือน่ะมีกกกุ้งสองต้นนั่น
แนววางได้
เขาจะถามเฮาเอาเอาอิหยังให้มาซีดเขาอ่ะ
เออ เออเออ
ไปเอาปุ๋ยน้ำพญายซื้อไสก็มาซีดลองเบิ่งก็ได้ผลอยู่เด้ว่ะ
โอ้
มันก็เขียวอยู่เด้ เฮาน่ะจะบ่ใส่ปุ๋ยเลยเฮาจะมาเอาตัวนี้ไปซีดแล้วบัดนี้เฮาจะเอาแบบหนึ่งไปซีด
เออ แบบใดแบบใดว่าสหพังแน่
เอาแบบ พวกพวกระเบิดลำระเบิดหัวเด้อืมมั้นสิลงหัวหัวใหญ่หัวน่ะ
โอ อืมอืมอืม
ก็มานี่บ้าน ดอนตูมบ้านเขามาเอาแต่ในนี้
เขาเห็ดบ่
เออเขามาเอาแต่ในนี้ได้ไปสิเขาบ่ได้จะใส่ปุ๋ยซ้ำอืมสมรักปุ๋ยแล้วเว้าอยู่ได้
โอ้ เออเออเออ เออปอก็ว่าเขาจบเกษตรมาแล้วเขาจังมาขายได้เนาะ
เออ ขึ้นเบิ่งแล้วผ่านแต่ได้ปีแล้วมาผ่านมาขาย
เออ มาอยู่ลาวนี่นะ
อืม
เนาะ
อืม
เก่งเติบได้
มาเก่งแล้วพญาสุชัยเรามาจากปีแล้ว
อะไรพี่น้องคลิปนี้เราก็เสียมลาพาจากแล้วพี่น้องเลย
เออเอาเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องแก้มบุ๋มเด้อมาเมาขนมซอยเพิ่นหลายๆแน่นี่
เออเอาขนมผู้ใดจากไปลงทานลงอันนั้นก็มาสั่งได้เด้อ
<laughs> สั่งได้
เออสั่งได้น้ำพ่อใหญ่ดวงบ้านนานาจารย์
โดย แม่น้องแก้มบุ๋มไปอันลงทานให้ก็ได้เด้อพี่น้อง
เออ
<laughs> อยากจะไปแห่งหมักแบบนี้เนาะ
แม่นเฮาเอาไปสามสิบถุงสี่สิบถุงก็คุ้มอยู่มันหลายก้อนเด้
แม่น เฮายายแบบว่าเด็กน้อยเขาแห่งหมักได้ขนมมานี่นะ
ยาย เออ ผู้ใดอยากไปลงทานลงหยังสั่งน้ำเฮาได้ไปส่งให้
โดยโดย
นั่น
โดยขอบใจขอบใจปะ
เออเออไปบ้านนี้